ลูกบ้านรวมตัวร้องศูนย์ดำรงธรรมศรีราชา หลังนายทุนเปิดทางสาธารณะโดยไม่บอก ล่าสุดทางเจ้าที่เข้าเจรจาเตรียมรังวัดที่ดินใหม่เพื่อความชัดเจน ที่บริเวณหมู่บ้านลัดดาเฮาส์ อำเภอศรีราชาหมู่ที่แปด ตำบลสุรศักดิ์ ถนนศรีราชาหนองยายปู่ ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้มีลูกบ้านรวมตัวกันร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศรีราชา และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ว่า ทางเจ้าของโครงการหมู่บ้านได้ทำการเจาะกำแพงหมู่บ้าน เพื่อเตรียมที่เปิดเป็นช่องทางสาธารณะ หรือเป็นทางเข้าออกของหมู่บ้าน ส่งผลให้ลูกบ้านไม่พอใจ เนื่องจากไม่มีการบอกกล่าวหรือแจ้งลูกบ้านแต่อย่างใด ทั้งนี้ นายพิพัฒน์ผล อัมพรเพชร ปลัดอำเภอศรีราชา พร้อมด้วยเจ้าที่ฝ่ายปกครอง และเจ้าที่เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ เข้าเจรจาและตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าว จากการตรวจสอบถามชาวบ้านในหมู่บ้านลัดดาเฮาส์กล่าวว่า ทางเจ้าของโครงการได้มีการทุบกำแพงไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยทางชาวบ้านเห็นแล้วไม่สมควรทำ เนื่องจากไม่มีการแจ้งใดๆให้กับลูกบ้านเลย รวมถึงไม่มีการสอบถามความคิดเห็นถึงการทุบกำแพงเปิดทาง ทั้งนี้หากมีการทุบกำแพงไป ก็จะทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีทางเข้าออกเพิ่มมากขึ้น และความปลอดภัยของลูกบ้านอยู่ที่ไหน นอกจากนี้ยังทำการสัญจรไปมาเพิ่มขึ้นอีก ทางด้านนายพิพัฒน์ผล อัมพรเพชร ปลัดอำเภอศรีราชากล่าวว่า จากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านหลายรายไม่พอใจและมีการรวมตัวกันเรียกร้องกับอำเภอศรีราชา จึงสั่งระงับการเปิดช่องทางดังกล่าวไว้ก่อน โดยหลังจากนี้จะมีการเรียกเจ้าของโครงการหมู่บ้าน และตัวแทนลูกบ้านเข้ามาเจรจาอีกครั้ง ในขณะเดียวกันก็จะได้ประสานขอให้กองช่างเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์เข้ามาดำเนินการตรวจสอบที่ดินใหม่อีกครั้ง เพื่อนำไปเป็นข้อมูลเจรจากับทั้งสองฝ่าย เพื่อยุติปัญหาและอยู่ร่วมกันได้ครับ นิวยี่สิบสี่ สถานีประชาชน จารุสุขศรี ภาพข่าวสามารถเมฆใจดี รายงาน